ลูกนี้วางบอลแล้วก็เตะไปเต็มเต็มครับหมายถึงเต็มตากล้องเนี่ยโอ้โห อันดับที่สิบสี่ เมสซี่วิ่งมาปั่นโค้ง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 เข้าไปแล้วครับเอ็มบัปเป้เห็นแล้วอยากเล่นบ้างครับท่ายากอุ้ยว้าวไปหนึ่งจังหวะแล้ววิ่งมายิงอีกทีไปไหนครับพี่อันดับที่สิบสาม ลูกนี้ควายหลงหลังแล้วเตะไปโอ้โหบอลมันไปโดนแขนตัวเองครับเล่นบอลยังไงให้เจ็บแขน อันดับที่สิบสองครับ ลูกนี้ บังบอลเบียดเบียดแล้วหลุดเดี่ยวครับแล้วก็ยิงยิงมึงยิงไปไหนครับ อันดับสิบเอ็ดครับ ลูกนี้ยิงตรงแก้วนะลูกนะเออ ไอ้สัตว์กูบอกให้มึงยิงโดนแก้ว อันดับที่สิบครับ ลูกนี้วิ่งมาซัดจุดโทษโอ้โหมันมันมันลื่นครับ โอ้พี่แค่เหยียบบอลครับแล้วก็ลื่นครับ อันดับเก้าครับ มาดูจุดโทษกันบ้างครับ ถอยหลังไปห้าสิบกว่าเมตรวิ่งมายิง ออกข้างครับผม อันดับแปดครับ ลูกนี้เบียดหลอกแบบดิจิตอลแล้วครับโอ้โห ขาท้ายไปจิ้มบอลครับ ท็อปเจ็ดครับ ลูกนี้หลอกแบบดิจิตอลแล้วก็วิ่งมายิงครับ ออกข้างเหมือนเดิมครับ ท็อปหกครับ มาดูจุดโทษกันบ้างยิงชนคานแล้วซ้ำอีกทีเข้ามือผู้รักษาประตูครับโอ้พี่แก ยิงไม่เข้าครับแต่ก็วิ่งมาดีใจครับจะไปไหนครับไปไหนครับอ๋อจิบจิบน้ำครับ ท็อปห้าครับ มาดูลูกนี้กันบ้างครับเปิดมาแล้วก็เตะยิงอูยิงยังไงให้อายครับยิงแบบนี้ครับ เตะไปแล้วโดนหน้าตัวเองครับผม ท็อปสี่ครับ ลูกนี้ ล็อกมาทางกาบขวาเปิดเข้าไปให้เพื่อนยิงโอ้ยิงจอเกยิงข้ามคานครับ โอ้โหไม่ถึง สองเมตรครับยิงข้ามคานท็อปสามครับลูกนี้บอลมันใหญ่เกินไปครับลื่น อูเตะไงให้อายครับ อายด้วยเจ็บตัวด้วยครับลูกนี้ ท็อปสองครับ มาดูลูกนี้ล็อกมาหนึ่งจังหวะล็อกแล้วส่งต่อให้เพื่อนเพื่อนซัดไป โอ้โหโฟกัสที่เบอร์เจ็ดสิบครับ อายบอยอยากเชื่อสายตา ว่าภาพสุขมาสิบเป็นความจริง โอ้เบอร์เจ็ดสิบโมโหครับทำไมมึงยิงไม่เข้า ดูท็อปหนึ่งครับ ลูกนี้หลุดมาแล้วครับแล้วก็เปิดให้เพื่อนยิงโอ้โห อุ้ยมันมี วิญญาณตรงนั้นหรือเปล่าครับ อุแกไปสะดุดยอดหญ้าครับลูกนี้ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงานด้วยนะครับ